สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ เอ้า อ้ายสวัสดีครับ อุ้ย ใครมาเนี่ย ป๊าด อ้ายชายข่อยคืออ้วนท้วนสมบูรณ์แท้อีพ่อ มี
สดใสเลย รถมาแล้วมาสดใส หรือคือสดใสหลวงพ่อทอง
เอ้ย แน่นอนแต่ว่า มาจักมื้อแล้ว
สองมื้อนี่ครับ
สองมื้อแล้ว โอ้ ดีใจ ดีใจ อ้ายชายมายาม
มายาม มายาม มายาม
ครับ ไกลจากนี่บ่ คือมาหาหลวงปู่
อยู่นำหลวงปู่
เอ้
ครับ
บ่ได้ไปไสเลยว่าแต่เอิ้นใส่กันอย่างเดียว
ครับผม ผมมาตั้งแต่แลงวานแล้ว
เจ้านายอ้ายชายใหญ่พี่น้องครับ ใครจื่อได้บ่ได้ไหม ผู้ใดเอา
สวัสดีครับ
นี่มื้อแลงขนาดบ่
ครับ
จะได้จัดคิวจัดหยังให้
ครับ
มื้อแลงขึ้น
ครับ
เนาะ
ครับ ได้ครับ
นี่ เจอกันแน่ครับพี่น้องครับ กับหมวดหม่ำวันนี้ นี่มาเล่นนำพี่น้อง เจ้ามาจังได๋ หลวงปู่มาไป
ปู่อยู่กุฏิครับ ผมเอารถมาส่งไอ้ทีมงานของเย็ดจิต
มื้อแลงยังสิเข้ามา
ครับ มาครับ ผมก็สิมา
ปู่เข้ามาทางหลังตัว
มาข้างหลังนี่แหละ
เข้ามาทางพี้ติได้ มีทางบ่ เจ้าถิ่นเขาเจ้าว่า มันเข้ามานี่ได้เด้ แต่ว่ามันเข้ามาทางใดแต่ละ
ผมเบิ่ง
ฮะ
ผมมามอไซค์ ถ้าหากหลวงปู่บ่มานำ ผมก็เอามอไซค์เลาะมานี่แหละ
เออ มันมีทางเข้ามาได้ยินบ่
ครับผม
ออกโซนทางพี้แล้ววะทีนี้ พี่น้องมาปูสาดปูเสื่อบนคนสิหลายอยู่ที่ละมื้อแลงนี่
กับบ่ฮู้กัน เพิ่นปล่อยบัตรแข็งอยู่นะ
เออ ครับ น่าจะคาดว่าน่าจะนั่นอยู่บ่ติ
มาฮอดจักโมงป๋า
ผมมาฮอดนี่บ่แม่นบ่ายโมงแล้วติเฒ่า บ่ายแล้วจะมาฮอดเนาะ แต่ว่าน่ะมันไล่เลี่ยเลี่ยไล่กัน เอามาน้ำก้นกันเข้ามา
ออกจากพุ่น ออกจากอัน
ของผมออกจากพุ่น 7 โมง
ออกจากหม่องใด
พุ้นละวัดปากแซงพุ้นละ
จังหวัด ตั้งเวทีบ่ทันแล้วทะเลสาบ
นี่บ่ล่ะ เอ้า
เต็มอะยะ ครับ โอ้ มาฮอดแล้วเด้อครับ
บรรยากาศหลังเวทีครับ พี่หม่ำพี่ชายนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มื้อแลงชวนแล้วขึ้นฮ้านอยู่นี่
แสนแว่น ตำบลแสนแว่น อำเภอศรีณรงค์ สุรินทร์ครับ มื้อแลงนี่ม่วนๆ ครับ มาเด้อ เอฟซี ของอุ๋งอิ๋งของสาวน้อย สุผู้สุคน ยาวหน้าฮ้านนำกันครับ
ของอัน ของบักมอดกับอันนั้นบ่มีได้
บ่
โทรศัพท์มันกับมันอัน มันเปลี่ยนเครื่องใหม่คือหยัง เดี๋ยวมันก็โทรหาเฟซหามันบ่ได้เด้
เดี๋ยวผมสิไป
เอาคือว่าไม่มีสัญญาณตอบรับ
ไปเบิ่งสมุดอยู่ว่าผมจดไว้อยู่ดอก
2598 บ่
ของ
เอาพี่หมวดหม่ำเราไปเตรียมตนเตรียมตัวเตรียมขึ้นฮ้าน หยุดกสิทธิ์มาพี่ต่อบัดนี้ พระบิดาได้อะไรกิน มีถ่านบ่ ว่าสิย่างอัน สิ้นน้อยตอนหนึ่งอยู่หั่นน่ะ ฝากไอ้กิ๊กไว้หั่น โอ้ นี่ดิ ถ่านจ้ะ ฟืนจูไฟเข้าไปตัว สิละยามจ่มมาจ่มให้เราเนาะพ่อเนาะ อันนี้มันมาดังถ่านนำกู บ่ให้เจ้าเฮ็ดแล้วก่อนพุ้นล่ะ
ต้มปลาก่อน
หืม ไม่อีหยังคือสิบ่เป็นถ่านบ่ ไม่ดูติ
ไม่มัน เขาว่าแต่อันนี้แม่
เขาห่วงก็ม้วนลง
เขาก็
นี่ติ เขาจกนี่ติ เขาจกงั้นนะ
ลูกดีอยู่
แกงส้มปลานิลเลิศมาก
มันมาด
เป็นโตเป็นตอนเลย
ลูกดีเด้
โอ้ ต้นไม้บักใหญ่บ่ต้นนี้ ต้นไม้หยังนะ ไม้ซ้ำสา
อันนี้ไม้ลาม
โอ้ย
เจ้าเด้เนาะ
แกงหยังก็คือจังสีคือจังแกงใต้แท้
แกงส้มค่ะ
หันมากระปุกเอาเมียบ้านเราบ่ เนี่ยสนน้องพร้อมแล้ว
เอามา
กำลังอัน เอามา พอเป็นหนองมาหน่อยหน่อยมา
เก๊ก 20 บาท ใส่สินค้า
เมนูแกงส้มปลานิล
สองอย่างเลยเอาเลย
นี่แต่แม่แมงวันมึงมากินอีหยังอยู่นี่
กินไงวะ แล้วเลยนี่
โอ้ย
ต้นน้องนะเยี่ยม
พี่ซื้อโฟม
นี่ยังตำบ่ใส่บัก
โอ้ย เกือบคุกเนาะ
นั่นแหละ โอ้ สั่นแล้ว เพราะว่าจะพากันกินเผ็ดหลาย บัดนี้มันก็ตีเผ็ดขึ้นซะแล้ว ขอบคุณครับ พ่อใหญ่ผู้เฮ็ด พ่อใหญ่อันเฮ็ดแนวกินอยู่พุ้นล่ะพ่อ
ไปแล้วอยู่ไปไหน
นั่นดิ เรากำลังต้มปลาอยู่
ตามัว
นั่นนั่นนั่น
พ่อใหญ่ นี่ นี่ หลวงพ่อฝากกล้วยมาให้เด้อ เจ้าเป็นคนดังของโลกเลยเจ้านี่ เอาอีกพ่อ เอากล้วยหอมฝากที่ผู้ทุกคนเด้อ ว่าท่านหลวงพ่อวัดพัฒนาราม นี่ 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 หอม ของโลกแล้ววันนี้
ฝากเขาอีกบัญชีหนึ่ง
เอ้ยแข็งแรงเด้อแข็งแรงกับลูกกับหลานเด้อ โอ้ยเจ้า
แข็งแรงโพดว่าพุ่นพ่อใหญ่แหลมมันน่ะ
คือแสบสนน้องเนาะบัดนี้
นี่ นี่เนาะ
คันส้มผักแล้วคือ
ว่าสิเซาคิดแล้วดิ ว่าสิเซาคิดแล้วดิ
นั่นไง
เออ
หายเขาสิฮอดไปอาทิตย์ เขาปั่นไป
นั่นนั่น
คนดับแล้ว คนทดสอบไปซื้อ
อีหยังเครื่องปั่นน่ะ อ๋อ เขาดับแล้ว พากันนำให้มันแล้ว คือหมู่บ้านได้ลูกเอ้ยซะล่ะ เนี่ย คันขึ้นหลังมันไปซะละบัก
อีหยังล่ะดิ เบิดแล้วค่ะ
โอ้ มื้อนี้ครัวอยู่เป็นแบบอิสระเลยมื้อนี้ ตื่นเช้าขึ้นปุ๊บเพิ่นก็สิออกทางนี้ก็ได้ติเนี่ย
พ่อบ่เอิดฟองเด้ โอ้ย บ่ออกทางกันพุ่นล่ะ
โอ้ย อีสัตว์หมาเอ้ย
เออ
กลัวน้ำอยู่
ผู้ใดล่ะ มันคือซัวคักแท้
ใจเย็นๆ
เย็นหยัง
เอาน้ำแข็งฟรีอยู่ ฮัลโหล
ป๊าด ข่อยฮ้องก็สังเกต เสียกกัน เสียกดึงเวทีสัตว์มาฮอดรถข่อยพี้ติ มีเห็นบ่มาใกล้ๆ ตัวนี้
แนมไกลๆ ว่ามันหอโบสถ์
เออ ปื๊ด ดึงมาฮอดพี้ไหมพี่น้อง เสียกดึงเงินเวทีไปพุ้นล่ะ เอา เพื่อความแข็งแรง ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เอาเหลืออยู่โครงสร้างมาที่นี่ ฉากกำลังสิขึ้นพี่น้องครับ เมื่อใดก็เดินทางไกล เอา ทีมงานก็ล้าลอย แต่ว่าก็สู้ครับ ก็สู้ ย่านแต่บ่มีงานนะพี่น้องครับ เอาเมื่อยคราวเดียวก็แล้วครับ มันเล่นกลางเว็น โอ้ เล่นสอดแจ้ง เล่นสอดแจ้งก็ถือว่าทีมงานได้พักผ่อน แต่เล่นกรุงเทพฯ นะ โอ้ เมื่อยอีหลีพี่น้อง เล่นแล้วเลิก เล่นแล้วเลิกนี่ ตั้งแล้วแล้วก็เล่นได้ 2-3 ชั่วโมง ยังบ่ทันได้หลับครับ บ่ทันได้หลับก็เลิก เลิกแล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ไปก็ตั้งต่ออยู่พอปานนี้ครับ วนๆ เวียนๆ อยู่จั่งซี้ อ่ะ มื้อนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ชายครับ พี่หมวดหม่ำ พี่ประดิษฐ์นะครับ มาหลังเวทีนำ เตรียมตัวจะขึ้นฮ้านขึ้นเวที หน้าเวทีพี่น้องมายืนถ่าแล้วเด้ เป็นตาม่วนแฮงพี่น้องครับ พี่น้องมาปูสาดหลายแล้ว ยืนอยู่หลังฮ้านหลังเวที เอ้า ปะแป้งแต่งเนื้อแต่งตัว เตรียมตนเตรียมตัวขึ้นฮ้านขึ้นเวทีก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง